โอ้ยดูสิทุกคนกว่าเครื่องจะร้อนหนีบยังไงก็ไม่ได้ดั่งใจสักทีโอ้ยแล้วกี่โมงแล้วเนี่ย ไปเรียนไม่ทันแล้วอ่ะ
อ่ะเอานี้ไปใช้
วิ เดี๋ยวขอตัวไปใช้เครื่องหนีบอันใหม่ก่อนนะทุกคนพอดีแฟนซื้อให้ ทุกคนดูผมตอนนี้สิคือตรงมากเพราะว่าเครื่องหนีบตัวนี้เลยนะคะเขาเนี่ยปรับระดับความร้อนได้ถึง4ระดับเลยนะคะมีทั้ง160องศาไปจนถึง230องศาเลยนะคะใครที่ชอบผมตรงนะคะหรือว่าอยากจะทำผมวอลลุ่มหรือว่าอยากจะทำเป็นม้วนลอนนะคะเจ้าเครื่องตัวนี้สามารถทำได้เลยเอาเป็นว่าเครื่องหนีบตัวนี้เนี่ยนะคะดีมากจริงๆค่ะอยากให้ทุกคนเนี่ยได้ไปลองใช้กันนะคะใครที่ชอบหนีบผมก็ลองใช้กันดูนะทุกคนตอนนี้เนี่ยเชอรี่ขอตัวไปเรียนก่อนแล้วสายมากแล้วทุกคนไปแล้วนะบ๊ายบาย